อืมอืมว้าวนี่
เนี่ยแม่งลงชาชิบหายมึงมึงพากูไปไหน
นี่ นี่ นี่
แม่ง
โอ้โอ้ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องมึงอย่าพูดนิกน้องเราเราจะเสี่ยงโดนแบนกูเสี่ยงโดนแบนไม่ใช่มึง
เดี๋ยว โอ้โดน โดนทางไหนอ้าว
น้องมึงแม่งเฮ้ยกูไม่
ลงไหนเนี่ย
กูไม่เชื่อถือมีคน
โอ้โห
นี่นะครับคือเหตุผลที่กูบอกว่าทีมเรากากตั้งแต่บนคือกากทั้งทุกคนเลยแม่งใน
ไม่รู้นะ
ในทีมนี้ไม่มีใครเก่งแจ๋วแล้วแม่งลงมั่ว ทีม
ก็พาผมมาเล่นเนี่ยพาผมมาเล่นทำไม
อืมแม่ง
เอ้ยเล่นไม่เป็นใจเย็นดิ
นี่นี่กูคลิกโชว์แม่งเห็นไหม
คน คนไทยคนไทยอย่าใจร้อน
คนไทยเขาโกรธกันไวหายง่าย
นี่ปืนอะไรเนี่ยโอ้ยปืนอะไรก็ไม่รู้เล่นกันเลย
น้องพี่พี่บอกเกาะอยู่ตรงนี้น้องออกไปเก็บตรงนี้ ออกไปช้าๆเออแถวนี้จำได้ว่าก่อนอันนี้มีคนลงกับเราหายไปไหนแล้ว
นี่ ยิ่งกับฟรี ยิ่งกับ Free Fire ก็ไอ เค เอฟ ซี อ่ะ
มึงพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยพูดไม่หาไม่ตลกคัดออกไปไปขึ้นไปข้างบนเรา
น้อง น้องน้องน้องอีกสองนาทีผมจะโดนสอยหัว
น้องถ้ามึงทำงั้นจริงกูกูตบเลยนะ น้องคนดำคนดำ
อะไรนะ
คนดำคนดำ
โอ้ยจริงจริงจริงเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่ฝั่งนี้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 
มัน
ฝั่งนี้คนนึง ฝั่งนี้คนนึงเมื่อกี้เดินเดินเดินมาแล้วนี่นั่นนั่นนั่น ลูกคม ลูกคม
น้องน้องน้องอย่าโผล่มาพี่เอาเอง
โอเคพี่เกียร์เอาว่ะ แอบหลังต้นไม้เดียวกันเลย ดูมันแอบโคตรเกรียนเลย
ว้ายแม่นกูกูอีก
น้อง
งง
ใช่เหรอ
น้องน้องต้องช่วยพี่หน่อย
น้องอ้าวยิงไปสองนัดน้องน้องพี่ล้มแล้วน้องน้องน้อง
<laughs> ไปแล้ว
ไอ้บ่าว
ขอเก็บก่อนละมึงไปไปไปกูไปแล้ว
ไอ้บ่าว น้อง
ว้า
เอา
โลบโลบโลบโล
ไอ้บ่าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ้าพันแผล
เก็บได้หนึ่งคนแต่เป็นการเก็บที่ทุเรศมากบอกเลย
ก็ดีแล้วอย่างน้อยก็ได้คิวอ่ะผมไม่ได้เลยผมโดนกะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง แบ็คแบ็คแบ็ค จิ้ม อืม อืม เอาแบล็ค เอาแล้วไงเอาแล้วไง
Yes sir
ไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มได้แล้ว
อู้
เฮ้ยดับพี่แบ๊กพี่แบ๊กโอ้พี่แบ๊กนาน
โอ้โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาโดนโดนเหลี่ยมโดนนิกอะโดนนิกอะ
ไม่เป็นไรต้นเกมก็เป็นงี้แหละ
แล้วผมไม่มีเยงไม่มียาอ้าวกดแท็บปุ๊บ ก่อนวิ่งขึ้นไปเฮ้ยข้างบนคนมีคนมีคนมีคน
มีคนเออมาเล็งเรามามาหามามอไหม
ยิงนัดหนึ่ง
โอ้ยแล้วจะไปเองไป
ไอ้บ่าว
มึงมึงล้อกูเล่นใช่ไหมมึงเปิดจุดทำไม
เปิดจุดได้ไงมันไม่มันไม่ใส่นี่ไม่ใช่เหรอ
น้องมันได้ยินเสียงเขาใส่หูฟังกันหมดเกมเนี่ยน้องรีบวิ่งอ้อมภูเขาตามกูมาเลยแม่ง
น้อง
น้องกูผู้นำ
พี่พี่พี่ไม่พี่ไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียงหรอ
เออกูกูได้ยินไงเสียงดังปังแม่งมาตามกูมา
อ๋อ ยิงโดนไหมนะโอ้ยยิงโดนหรือเปล่า
ยิงโดนไหมแต่มันรู้ไงมันรู้แล้ว ถึงมันจะไม่เห็นก็ว่ามันยิง
เห็นแล้วไง
มันมัน
นี่นะโอ้
มันไม่
ยนี่
มันไม่ได้ยิงมาทางคุณไม่ใช่เหรอ
ยิงหาผมเนี่ย
อ๋อยิงยิงยิงเห็นอยู่ ยิงโดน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 เจ็บอยู่เจ็บเจ็บมั้งไม่รู้หนึ่งขีด วิ่งตามมาวิ่งตามมา
อย่าพึ่งรีก่อนรีเลือดก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โดนนัดแม่ง
ยิงอะไรนะยิงใครวะ
โอ้เจ็บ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 ชิบหาย อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเจ็บเจ็บหูหมวกแตกเลยแม่ง เชี่ยแม่ง โดนหัวกู
เอาออกมาดิ นี่ไงนัดหนึ่ง
น้อง
เข้มแหวง
<laughs> แม่ง โคตรเจ็บ
เออเป็นเล่นแรกๆเนาะอย่าคาดหวังมากเล่นแรกๆไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ไม่เราต้องเล่นจริงจังเพื่อโหด น้องมันโดนหัวนัดนึงมึงไปเปิดจุดอ่ะจบเลย เอาไงดีว่าต้องหาวิธีทำให้โตรอด
ผมแพ้ไม่เท่าไหร่แต่เจ้าของคลิปอะ <laughs> เจ้าของคลิปแพ้ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
จะวิ่งเลย มันหายบอกว่าหายไปอะหายไปแล้วอะ
น้อง มา กูควันเนี่ยควันรอรอก่อนรอก่อนรอค่อยมา
มา
โอ้บอกรอก่อนค่อยมา
มา มามาละมาละ
เอ้ยนะมันมันล่อน้องน้องแม่งไม่ได้ละ ตาย
เขาตายเหรอ
ตายแล้วตาย
เฮ้ยโคตรเก่งผมเล็ง
เข้าหัวเข้าหัว
สามนัดผมไม่ผมยิงไม่โดนเลยสามนัดสามนัดผมยิงไม่โดนเลย
Yes sir รอเลยรอเลยรอเลย Yes sir ถามว่ารู้ไหมไม่รู้เช่นกัน
มันมันดูมัน
ไปไปเดิน
ผมเป็นการเป็นการเล่นที่ผมรู้สึกว่าจะ
โอ้ยน้องน้องน้อง
โอ้ what the fuck
จบเลยอันดับห้าเอ้ยโหอยู่ใช้สไนป์อืมใครยิง
น้องฉันเล่น
ใครยิง ใครยิงใครยิง
ไม่รู้
เอ้ยแม่งบังกู
ไหนวะ
อย่าตามมานะผมผมขอไปดูมันอยู่ไหน
อ่า
อยู่ไหนวะเฮ้ย
ยิงจากไหนยิงเฮ้ยยิงมาจากไหนเนี่ย
นี่แกรอฉันเล่น
ยิงมาจากไหนเนี่ย
มันขับรถหนีไปแล้วมันขับรถหนีไปแล้ว
เอ้าเลี้ยนเลี้ยนเขาเรียกเลี้ยน
โอ้ยเฮ้ยกลับมา come back come back ยิงยิงยิงแล้วหนีมึง
<laughs> เขาเรียก
come back come back
เขาเรียกเลี้ยนเขาเรียกเลี้ยน
มันขับรถมันขับรถไอ้โต้เจ้านี้
อ๋อไม่ออกมา
snipe snipe ยิงยิงไปให้โดนให้โดนสักเออยิงยิงต่อไปให้ดูเอ็ก
เออเออ เอาเอาไอ้
อ้าวอ้าวใครยิงกู
บัง บังบังโอ้ยรถปิวรถปิว รถ
ไอ้เชี่ยเอ็นดิวโตหักหลังเพื่อนแม่งแทงข้างหลังยิงหัวกู
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้ายิงยิงโอ้ยยิงไม่แตกสักที
พอเนาะใจเย็นยิงกูเนี่ย
โอ้ยลอตโต้ลอตโต้จะลอตโต้จะเจ็ดยังแตกไวกว่านี้เลย
แม่งมาขายเว็บพนันในช่องกู
เออเว็บหวยไม่ใช่เว็บพนัน
เออ
อ่า มีกระสุนดูสิ
สวย เออ มึงเออเอออย่ามาอย่ามา
นี่นะ setup อย่างพร้อม
test กูนะเฮ้ยอย่ามา test กับกูไปลอง test กับคนจริงแล้วจะรู้
setup setup อย่างพร้อมตายตายอย่างเขียด
<laughs> ตอนเจอคนตายอย่างเขียด เดี๋ยวเป็นงั้นแน่เลย
ก็รู้นี่ก็รู้ก็รู้ไม่ใช่หรือไงล่ะ
ก็รู้
player ใหม่
เออน้องน้องกดอันนี้ก่อนน้องกด M แล้วกด delete ก่อนน้อง mark อะไร โอ้ยโอ้ย
อ่าครับ
คนตาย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 มันจะชนกู
เลื้อนอ่ะเลื้อนอ่ะ
นกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เลื้อนอ่ะ
โอ้ยน้องยิงมันยิง
เอานี้มัน
เอ เคเอ เค น้อง เอ เค
หนึ่งโอ
เอเค
้
กูบอก เอ เค มึงเอา เอ เค กดคลิกครั้งเดียวแล้วยิงมันเลยมันไปทางซ้ายไปทางซ้าย
โอเค
สวยชุบกูชุบกูชุบกู
หนึ่งค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดีดีมันไม่ซ้ำศพคุณ
ใช้คูณสี่โคตรจิโก้เลยคูณสี่แม่งยิงระยะไกลโคตรเชี่ยเลย
ชุบน่ะ คืนชีพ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 
สวยสวยสวย
นี่คือนี่ มึงจะเอาอะไรเข้าไปยิงดิ
โอ้ยใครอยู่บนบ้านสวัสดีครับสวัสดีกูแวะมาจะโอ้โห
โอ้ ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยแหลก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 เลย
กูแวะ กูกูแวะมากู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 แวะมาเฉยๆกูแวะมาเฉยๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คนเลี้ยเลย
กูแวะมาเฉยๆกูแวะมาเฉยๆ
คนเลยคนเลี้ยนดีก่อนดีก่อนดีก่อน
ข้าพเจ้าแวะมาเฉยๆท่านกลัวอะไร
เอาไว้ละเอาไว้เดนิวโฟเกียวเดี๋ยว
กูขับขับมาบ้านนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังระวังแบกแบกโอ้ยตายแม่งกูตี กู
พูดให้กูเสียหาย
กระตุกอีกกระตุกกระตุกกระตุกเออกลางพร้อมกันอีกแม่งติดกันอีกแล้ว
คุณ คุณท่านคุณท่านพูดให้ผมเสียหายผมโกรธนะครับ
น้องกูอ๋ออ๋อม้วนม้วน
น้อง น้องข่าวร้ายว่ะข่าวร้ายว่ะในร้าน
ม้วนม้วน
เค เอฟ ซี ไม่มีใครมาเลยแต่ในเมืองไม่มากันเต็มเลย
อ๋อม้วนม้วนม้วนอ๋อเมื่อไหร่จะลงได้อ๋อพ่อพ่อ พ่อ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 
มาน้องตามมา ระบบบลูชิปก็ใช่ไหม
น้องมันม้วนน้อง
น้องน้อง
น้องมันม้วนมันม้วนมันม้วนอ่ะ
น้องตรงนี้มีหมวกหนึ่งใช่แน่นอนพี่ขโมยหมวกสองไปแล้ว นิก
โอ้ยแม่งเอาแต่ไก่
น้องมาหยิบเร็วตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนั้นกูกูขโมยหมดแล้ว
แม่งเอาแต่ไก่แม่ง ไม่แบ่งเลยเดี๋ยวจำไว้เลย ตั้งตั้งปกคลิปเลย คนดำกำลังมา
ไหน
<laughs> ตามมา
ฮะมีอ่ะ
มีโอ้ยมีคนหมู่บ้านมีคนมีคน
ใครมีคนที่ไหน
เนี่ยมีรถให้เห็นไหมเนี่ย มึงบีดก่อนบีดก่อนบีดบีดมา
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
แม่ง
แม่งขับกันเต็มเลย
เออเออนั่นแหละไอ้คันนั้น
น้องมันจะเข้ามาช้าแล้วมันจะเข้า
โอ้
เออจบเล
แม่งดีไม่ได้โอ้
ย
ย